ตี้บีบน้ำอ้อยไปไหน
เจี้ย สู้อิ่มได้เน็ตกว่า
อ๋อ นี่จะป้อนน้ำอ้อยแม่เจ้านี่เพื่อบึดแม่คืนจะเอาไปจนไหมเหรอ
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายจะไปจน
แม่น
อัดไป3 ชั่วโมง อัดน้ำอ้อยเพียวๆอัดไป2
2 ชั่วโมง
ชั่วโมง อัดแต่น้ำอ้อยเพียวๆไปเลยมั้งเหรอ
ใช่ มันลง มันไม่ลง
เดี๋ยวโหดเดี๋ยวก่อนเฟซปิวมะ
88
เดี๋ยวโหด
เดี๋ยวมันเปลืองฟิล์มนะ
โอ้ พอมาไม่พอเจ้าของนี่สถานเจ้าของหน่อยเดี๋ยวเจ้าของยกนี่วะ ไป นี่เอาเจ้าของนี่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 ดอกนี่ดอกนี่
ต่อห้ามั้ง
เฮ้ย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
จี้ใส่กัน
เดี๋ยวเจ้าลงแล้วลงแล้ว
ขาม
ลงแล้ว
เฮ้ย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
จี้ใส่
บ่ายังลงไปเลย
มันสมิงเลย
มา2-1ต่ออยู่ร้อย2-1ร้อยไอ้วิทย์
ต่อห้า
กดเล่นเลยมาได้เล่นเลย5-1
จี้ใส่จี้
ต่อ5ร้อย ต่อ5เลยไหมร้อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงๆอ่ะ
ใส่ไม่ให้ใส่ไม่ให้หนึ่งลมหนึ่งลม5-5อยู่เนี่ย
1 2
5-5ร้อย
3 4
ไปต่อ500
ตบ
แม่บินหนี
ที่สุดยอด
ปิดแตกเลย
ไปแล้วจี้จี้จี้
บอกแล้วแม่งเคยเก่ง บอกไหวแล้วไหวแล้ว
เอาไว้ใส่เลย
เอาหาละจับพอดีโดนข้ามกำ ข้ามไปข้ามสองไปแล้ว
เลย
มาได้มันหล่อแล้วอากาศนี่
เก่งเก่งเก่ง เรียบร้อยแล้วมีแห้งแล้ว
ดอกนี้ขาสองแต่
สองแค่ดอกนี่
ตรงนี้ขาสองแต่ ขาสองแต่ดอกนี้นะมาแล้วรุดไปเลย
รถ
มันเข้าเลยไปเดินอย่างพอปีกมัน
ห้ามมือมันตก
ผมก็ว่าแล้วปีกบนขักหลักไว้
ตก
เรียบร้อย
หาจี้ชายทำไป
ที่ใส่มาเลยครับแอมโอ้
ครับไปครับไป
สามขาแม่ลนแล้ว บัตรอยู่แล้ว
มาอยู่แล้ว
ข้างไอ้กำแม่อยู่
ข้ามกำ ข้ามกำ ข้ามมาจี้
มาจี้มาจี้มา
เข้ากำเนี่ย
มาเข้าข
ข้ามละข้างละ
ข้างเนาะ
เดี๋ยว
จิตตันเขาแล้ว
เออ ไม่ใช่ดิเออบ๊อบ
จนให้
เอาลงมา
ก็มันบอกโอ้
ก็เอาลงไหม
เอาลงไปอ่ะ
เออนั่น
มันอยู่นิ่งมันอยู่นิ่งเกี่ยวก็
ปล่อยลงหันก็ได้ตึงตึงล่นเอาไว้ให้กำเลยจี้ออกเลย
เอาตัวก้อนนะ
จริงเอาไอ้ลุ่มใส่กำสองครับก็
ไปห้อยซักเหรอห้อย
มาเอาอีลุ่มใส่กำสองครับจะคืนครับ
เอาเลย
นี่กวางไหนครับ
น้ำลุ่มบนเชนน้ำลุ่มอย่าง กว่าไอ้ป้อมไอ้ของมันย้ายไปป้นมันเหลือกับตัวกับตัวไอ้เนี่ย
ไอ้ป้อมมันใจดีได้ป่ะ
ของมันนัก
มาฮะก็มันตาวละแม่ถึงวานบานเนียมไก่ขนาด
ไปหาลูก
ดังแล้ว
เราเก่งนัก
ห้าร้อย
อย่าหากันตรงนี้
ไปเล่นงอยกัน
เดี๋ยวมึงงอนสบายก่อน จริงๆเอา
ที่กวางการเนี่ยมันไทย
ไปไทยอย่างกวางก้านไทยกวางสนาเนี่ย
ตัว
เฮ้ย
เออซีนะจี้เลย
เจ็บ
แตกเลยป่ะ
จี้
จี้
เออมาสอง
สองสอง
ดอกนี่เลย
สองสาม
ผมพอสีปีกมูลขากลากขั้นกวางเคยเก่งอยู่บนห้องอ่ะ เรียบร้อยแล้ว น้อบ่ลงแล้วบ่าแล้วเอาถอยมา
เรียบร้อย
สามจบข่าวย้อมเหีย
ยกออก
เอาเพิ่มกำแหมมาเลย ไปแล้วยกออก
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ครับไอ้ดำ88ครับนี่ครับ
ไอ้ป้อมกับไอ้ดำเป็นแปดไอ้ดำ
ไอ้ดำ88ขอกตองให้มาดีฮะ